ระวังไว้นะคม พระ คนปกติเขาจะถือปืนใช่ไหมแต่กูไม่ถือมีด มา เปลี่ยนใจแล้วไอ้เหี้ย วิ่งครับ วิ่ง เฮ้ย เล่นสวยๆโป้งเขาให้ เฮ้ยมีดเหรอ เปเปอะ โยกซ้ายโยกซ้าย โอ้ โห ฟันกลับโอ้ไม่ฟันหรอก ปานปืน ท่าที่หนึ่งยิงสวนยิงสวน ยิงสวนว่ากูไม่เห็นมึงเหรอ อ้าว อุ้ย ยิงขาไป โอ้ทั้งหมด โอ้เจ็บจังเลย โอ้ โอ้ย เอาเฮ้ย